หิวมากนะครับ ก็ทีแรกว่าจะมาทานร้านชุงมันนะครับ ปรากฏว่าปิด ก็เลยมาทานบาร์บีคิว Buffet นะครับ หัวละ สามร้อย บาทนะครับ ร้านก็อยู่ตรงโคเรียนทาวน์นะครับ โคเรียนทาวน์ก็เข้ามานิดนึงนะครับ เข้ามานิดนึงไม่ได้ไกล เดินหาร้านแล้วก็มาเจอร้านนี้นะครับ ก็จะเป็น Buffet นะครับ ตักกันข้างๆโต๊ะเลยนะครับ แบบปิ้งย่างนะครับ ก็จะมีอาหารให้เลือกอยู่ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ย่างหมูไหม้ไม่ได้นะครับ ต้องระวังนะครับ ย่างหมูไหม้ <laughs> จ๋า มีสาหร่ายวากาเมะด้วยนะครับ นี่เราจะกินสามมื้อเลยนะครับ <laughs> นี่จะเป็นชั้นสามนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นชั้นสองและชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งคนเต็มหมดเลยนะครับ เรามาประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ ก็เลยต้องขึ้นมาชั้นสามนะครับ มันก็จะเป็น ปิ้งย่างเกาหลีนะครับ บี อาร์ เค ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อยู่บ้านเราก็กินแกงจืดวากาเมะนะครับ มาก็กินแกงจืดอีกเลย <laughs> มีไส้ด้วยนะครับ ไส้ย่าง มีน้ำซอสประจำโต๊ะนะครับ น้ำซอสประจำโต๊ะ เดี๋ยวเราจะไปตักมาเพิ่มดีไหมนะ อร่อยไหม ยังไม่ปิ้งกินดิบๆเลยเหรอ <laughs> ต๊อกปกกิเหรอ เป็นไงมั่ง หิวจัดนะครับ คุณนายกำลังหิวจัด น้ำยังไม่เอามาเลย เดี๋ยวน้ำมาให้ โอ้โอ เครื่องดื่มนะครับ สตรอเบอรี่ ถ่ายรอบสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวก็จะไปรับประทานแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ